สวัสดีครับ ผมโก้ก่อเกียรติวิลาศรีครับ ปัจจุบันรับผิดชอบงานในตำแหน่ง Network Engineer ครับ หน่วยงาน Network Planning and Design ครับ งานที่ผมดูแลรับผิดชอบตอนนี้ครับ ก็คืองานดูแลระบบโทรศัพท์ของโครงการ Contact Center ครับ แล้วก็ระบบโทรศัพท์ระหว่างสาขาภายในประเทศทั่วประเทศครับ ชื่อ Branch VoIP ครับ ผมจะรับผิดชอบตั้งแต่การ implementation ครับ troubleshooting แล้วก็ day to day operation เลยครับ งานที่ท้าทายครับก็คืองานแก้ปัญหาของระบบงานเนี่ยครับเพราะว่าอย่างงาน Contact Center ที่ผมดูแลอยู่เนี่ยมันเป็นงานที่มีระบบที่ซับซ้อนมาก ซึ่งปัญหามันอาจจะเกิดกับหลายส่วนมากๆเลยครับยกตัวอย่างเช่น เกิดกับ agent ของ Contact Center ที่เขารับสายลูกค้า เกิดกับอุปกรณ์ของเขาก็ได้ เราจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาเขา แล้วก็ต้องสื่อสารกับเขาโดยที่เราก็ต้องเข้าใจว่าตัวเขาเองไม่มีพื้นฐานทางด้าน ไอ ที เลย เราต้องดึงเอาทักษะตรงนี้มาใช้ในการแก้ปัญหางาน ให้เขาสามารถทำงานต่อไปได้ครับ หรือถ้าเป็นระบบเองที่มีปัญหา เราก็จะต้องเข้าไปตาม component ต่างๆ แล้วก็ไปดึง log file มาเพื่อมาวิเคราะห์ ซึ่งในส่วนนี้เราจะต้องดึงเอาทักษะและประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ความรู้ทางด้านเทคนิคเนี่ยมาแก้ไขปัญหาให้ระบบงานมัน run ต่อไปได้อย่างราบรื่นด้วยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าปัญหาที่เราแก้ไม่ได้แล้วเนี่ยเราจะต้องร้องขอไปทางเจ้าของ Product หรือ Vendor ให้เขาเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ ซึ่งเราจะต้องดึงเอาทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษสื่อสารกับเขาให้เขาเข้าใจปัญหาเรา แล้วก็ให้เขาสามารถแก้ปัญหาได้ ซึ่งงานที่ผมได้รับมอบหมายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นการดึงเอาทักษะในหลากหลายมิติมาใช้ในการทำงานมากๆเลยครับทำให้การทำงานที่ธนาคารกรุงเทพไม่มีความน่าเบื่อเลยครับ เนื่องจากธนาคารกรุงเทพครับมีนโยบายในการผลักดันศักยภาพพนักงานสูงมากๆเลยครับผมจึงได้มีโอกาสได้เข้าร่วมหลักสูตรในการอบรมพนักงานศักยภาพสูง ซึ่งมันเป็นหลักสูตรที่มีความต่อเนื่องและเข้มข้นมากๆหลักสูตรหนึ่งของธนาคารเลยครับโดยที่ benefit ที่ผมได้หลังจากที่เข้าอบรมเนี่ยก็คือได้ตำแหน่งงานที่สูงมากขึ้นได้เงินเดือนและโบนัสมากขึ้นตามประสบการณ์และก็ความสามารถเลยครับ เหตุผลที่ผมเข้ามาจอยกับธนาคารกรุงเทพนะครับก็คือธนาคารกรุงเทพนะครับมีความมั่นคงในอาชีพมากๆ แล้วก็มีความก้าวหน้า ในสายงานสูงมากๆเลยครับหลังจากที่ผมได้เข้ามาทำงานที่ธนาคารกรุงเทพเนี่ยครับผมก็ได้สัมผัสกับทีมผู้บริหารแล้วก็รุ่นพี่ที่ในทีมครับเขาก็จะให้ความสำคัญกับตัวพนักงานมากพอๆกับผลงานเลยครับทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของทีมและธนาคารเลยครับเวลาธนาคารมีวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจขึ้นมาครับธนาคารก็ไม่มีนโยบายในการปรับลดพนักงานใดๆเลยครับทำให้เรารู้สึกว่า การทำงานที่ธนาคารกรุงเทพมีความมั่นคงมาก ยิ่งเรามีความสามารถที่โดดเด่นมากขึ้น เราก็มีความก้าวหน้าในอาชีพและในสายงานแน่นอนครับ ความประทับใจที่ผมได้เข้ามาทำงานที่ธนาคารกรุงเทพครับ อย่างแรกเลยที่ผมเข้ามาวันแรกก็คือพี่ๆในทีมเก่งมากครับ แล้วก็พี่ๆทีมอื่นที่เราไปดีลงานด้วยเนี่ยเขาก็มีความเก่งในในแบบของตัวเองสูงมากๆเลยครับทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ทำงานกับคนเก่ง แล้วก็รู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ การได้ทำงานกับองค์กรใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีเรื่อง process และขั้นตอนในการทำงานที่ซับซ้อนมากทำให้ผมมองว่าอันนี้มันเป็นข้อดีทำให้เราเป็นคนที่มีความละเอียดในการทำงาน แล้วก็ได้มองรอบด้านในการทำงานมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสวัสดิการของพนักงานธนาคารกรุงเทพครับ ก็มีให้ครอบคลุมในทุกมิติของการใช้ชีวิตของพนักงานคนหนึ่งเลยครับ อย่างเช่น วันลาพักร้อนของพนักงานที่ให้ตามความเหมาะสม แล้วก็มีอัตราเงินกู้สินเชื่อต่างๆ ที่ให้เป็นสวัสดิการพิเศษของพนักงาน มีสวัสดิการในการรักษาพยาบาล รวมไปถึงพนักงานเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนรู้ในหลักสูตร บี บี Learn ได้ตามความชอบของตัวเองด้วยครับ ซึ่งสวัสดิการเหล่านี้ธนาคารกรุงเทพมีให้ครอบคลุมมากๆเลยครับ เพื่อนๆคนไหนต้องการความท้าทายและต้องการเติบโตไปพร้อมกับเรานะครับ ทีม ไอ ที ธนาคารกรุงเทพรอต้อนรับอยู่นะครับ